โอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่เอ่อกรณีที่มีคนโดเนทมานะครับ แล้วผมถูกแจ้งความนะครับ แต่ตอนนี้ถอนแจ้งความแล้วนะ ซึ่งก่อนอื่นผมต้องเกริ่นเลยว่าคนดูต้อง เอ่อคอมเมนต์ได้ครับ คอมเมนต์ได้แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าลงคลิปนี้ไปน่าจะเกิดการถกเถียงกันของทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เข้าใจผมหรือฝ่ายที่เข้าใจ อีกกรณีที่เอ่อมาแจ้งความนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็คือฝ่ายของแม่น้องที่โดเนทนั่นเอง ก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าตอนที่ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมีคนดูคนนึงนะครับ เข้ามาดูเป็นคนดูใหม่ เข้ามาดูช่องผมเนาะซึ่งช่องผมเนี่ย ก็เตือนตลอดนะครับ เรื่องการโดเนทนะครับ ในกรณีที่ผู้ที่โดเนทเนี่ยอายุยังน้อยนะครับ ต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองเนาะก็ คราวนี้เนี่ยผม ช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ stream ปกติ แต่เผอิญว่าสองสามวันเนี่ยมีน้องคนนึงนะครับมา donate ผมนะ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นน้องนะครับ แต่เขาเรียกผมพี่เออเออน้องเขาน่าจะประมาณเออสิบสี่สิบห้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้มา donate นะครับ donate โหดมากแต่เป็นจำนวน เงินเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจนะครับเออครั้งแรกน่าจะเป็นหกร้อยบาทนะครับ ส่วนวันถัดไปเนี่ยหลักพันครับหลักพันเลย แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับหมื่นสี่ครับก็รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณสองหมื่นกว่าบาทคือเยอะมากนะครับ ผมก็มี reaction ที่ดีใจและตกใจอยู่ใน stream อยู่นะ แต่เดี๋ยวผมจะลบออกเพราะว่าผมไม่อยากจะจดจำเรื่องราวที่แย่ๆนี้ไว้นะครับ
ดีแล้วก็จะมี
เดี๋ยวผมจะให้มาดูนะครับ อันนี้จะเป็นตอนที่น้อง donate มาประมาณ ห้าพัน บาทนะครับทุกคนดู ประมาณนี้ครับ ก็เออผมก็ดีใจผมก็แบบเอ้ย donate ห้าพันเลยเหรอเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีโอนมาเรื่อยๆจนครบหมื่นสี่ของเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่าจะโดนหักภาษีไปด้วยเนาะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยตอนประมาณบ่ายหนึ่งเนี่ยก็ มีการโทรมานะครับของเบอร์หนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเบอร์ใครผมก็เลยได้ทำการโทรกลับไป แต่จริงๆอ่ะเพื่อนผมทักมาบอกก่อนแล้วนะ ประมาณบ่ายหนึ่งกันว่า เออฟ้อนเนี่ยแม่น้องเขาได้มาเอาเรื่องป้าเรื่อง donate เนี่ยเออแม่น้องเขาเนี่ยกำลังแจ้งความ เพราะว่าน้องอ่ะแอบเอาบัญชีแม่มา donate เราไม่รู้กันอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ปรากฏว่าได้มีการคุยกับคุณแม่นะครับ อันนี้ผมอาจจะเล่าแบบไม่ละเอียดและไม่หมดนะครับ คือเรื่องราวมันเยอะ แต่ว่าผมก็จะมาคลิปนี้ผมเอาง่ายๆว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ต้องการอะไร ไม่ต้องการเงินไม่ต้องการอะไร ผมแค่อยากให้ไม่ ให้เหตุการณ์เนี้ยไม่เกิดขึ้นอีก เพราะว่าผมก็ทำงานเป็นอาชีพนี้เนาะ นะครับ กำลังเครียดอยู่โอเค ซึ่ง ทีนี้เนี่ยแม่น้องก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือ น้องเนี่ยอยู่กับคุณยายสองคนที่บ้านนะครับ <coughs> แล้ว คุณแม่ก็ไปทำงานอะไรอย่างงี้นะแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าเออน้องไปมีบัญชีคุณแม่ได้ไงแล้วโอนเงินขนาดเนี่ยเป็นเงินจากคุณบัญชีแม่น้องบอกว่าสองวันเนี่ยไปแสนกว่าบาทผมก็ตกใจแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นก็คือแม่ก็ทำการไปแจ้งความนะครับแล้วก็ คุณตำรวจ บอกให้คุณแม่โทรมาไกล่เกลี่ยกับพวกผมกับคนที่น้องมาโดเนท ทุกๆคนนะครับซึ่งหลายๆคนก็โดนนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเออน้องยังเด็กนะครับเด็กเก้าขวบอะคนดูผมก็แบบตกใจเลยเก้าขวบเอง เก้าขวบแต่ว่าโอนเงินได้ขนาดนี้นะทุกคนผมแบบโอ้ ว้าว นี่นะครับเดี๋ยวผมก็ได้ทำการตอนแรกนะผมโอนไปเพราะว่าผมแบบก็ไม่ยอมเข้าใจว่าแบบผมตอนนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยแต่ลูกคุณมันเป็นปัญหาของครอบครัวที่คุณปล่อยลูกคุณมาโอนไม่ใช่เราเราผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่ะตอนนั้นผมก็คิดอย่างนั้นอืมเพราะมันเป็นปัญหาครอบครัวเราหยุดเราทำงานอ่ะเหมือนแบบลูกคุณไปซื้อของอ่ะแล้วแบบ คุณมาบอกว่าเอ้ยลูกคุณขโมยตังค์คุณไปซื้อของแล้วคุณมาบอกไปเอาของไปคืนเขาแล้วบอกว่าเนี่ยลูกฉันอย่างนู้นอย่างนี้อ่ะแต่คุณซื้อไปแล้วอะไรเงี้ยบางครั้งบางคนอาจจะไม่ยอมนะครับแต่ผมเนี่ย ไม่สบายใจนะครับหมื่นสามเนี่ยผมโอนคืนไปผมก็หมดแล้วนะว่าผมไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอัปเกรดพัฒนา stream นะครับแล้วก็มีค่าเครดิตภาษีต่างๆนะ ซึ่งทีนี้เนี่ยเหมือนคุณแม่เนี่ยเขาจะไม่ไม่จบเพราะว่าเออหมื่นสามเนี่ยมันคือเขาบอกว่าผมเนี่ยได้เยอะที่สุดประมาณสองหมื่นใช่ไหมอ่าผมก็ไม่สบายใจเพราะว่าเงินที่ผมได้มามันก็เป็นเงินที่แบบ คือมันก็เงินไม่ดีถือว่าเป็นเงินสกปรกสำหรับความคิดผมผมก็เลยแบบว่าเออบอกกับแฟนผมว่าเออเธอเขาไม่สบายใจคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหลักๆคือแฟนผมเป็นคนคุยเป็นคนพูดนะครับผมไม่ค่อยได้พูดหรอกเพราะว่าผม ผมก็ช็อกแล้วผมก็พูดไม่เก่งนะครับที่จะไปคุยนะส่วนใหญ่แฟนผมก็จะเป็นคนโทรแล้วผมก็เลยโอนไปอีก เจ็ดพัน นะครับเนี่ยผมเปิดให้ดูเลยว่า
ว่าอยู่ใครแม่งโทรมา
เอาเป็นว่านั่นแหละครับมีหมื่นสามกับ เจ็ดพัน ผมรวมโอนคืนมาทั้งหมดเป็น สองหมื่น นะครับทีนี้แฟนผมก็คุยกับคุณแม่ของอีกฝ่ายเนี่ยจนเข้าใจกันเออก็คุณแม่ก็โอเคขอบคุณมากๆที่แบบนู่นนี่นั่นเราก็เออขอบคุณเหมือนกันเพราะว่าสองคนก็เหมือนสองฝ่ายเนี่ยก็เป็นผู้เสียหายผมก็เสียหายใช่ไหมเสียเวลาเสียอะไรเงี้ยอย่างเช่นเวลาน้องมาโดเนทขนาดเป็นหมื่นอะสมมติว่าคนที่ตั้งใจจะมาโดเนทผมจริงๆน่ะเขาก็ไม่กล้าโดเพราะว่าผมได้เยอะแล้วเหมือนสองสามวันที่ผ่านมาผมทำงานฟรีคนดูลองคิดภาพใช่ไหมนี่ก็คิดในแง่ของมุมของผมส่วนคุณแม่น้องก็เอออาจจะแบบต้องมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายอะไรต่างๆซึ่งเออก็จะเป็นบทเรียนต่อๆไปมันก็จะเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของผมนะผมจะระวังให้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ยิ่งขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็โอเคตกลงคุยกับคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ยกเลิกการแจ้งความของตัวผมเองนะครับก็ ผมก็ก็นั่นแหละคุณแม่บอกว่าส่วนเงินที่เหลือนะก็คิดว่าเป็นสนับสนุนผมเขาเขาก็ได้มีการชมผมว่าเออผมพูดเก่งอะไรก็ขอบคุณด้วยแล้วก็ อยากจะบอกว่าใครที่ ทำแบบนี้นะครับ คือไม่รู้หรือหรือคิดจะทำหรืออะไรเงี้ยอย่าทำนะครับ น้องๆนะครับ เราดูพี่ได้ แต่ว่าถ้าเรายังไม่โตเรายังเป็นเด็กอยู่อ่ะก็ อยู่ในกรอบขอบเขตไปก่อนครับ คือมันเป็นแบบ เรื่องที่ไม่ดีนะครับ ไม่ดีเลย ก็เลยอยากจะมาเตือนให้เพื่อนๆทราบ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นความรู้สึกผมตอนนี้ก็ยังไม่สบายใจแล้วก็ยังรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ ผมบอกตรงๆว่าผมไม่ได้รู้สึกดี แล้วผมก็ค่อนข้างที่จะเครียดมากในตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือเครียดมากเอาจริง ๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมประมาณนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับ คืออุทาหรณ์ที่แบบชัดเจนมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องที่เออคนดูอาจจะสงสัยนะครับ อย่างเช่น น้องอ่ะมีบัญชีคุณแม่ได้ไงอะไรเงี้ยทำไมโอนแล้วแบบไม่ไปขึ้นคุณแม่เพิ่งมารู้อะไรเงี้ย ก็เห็นเหมือนจะบอกว่าน้องไปปิดการแจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส เวลาโอนเงินหรืออะไรไม่รู้นะครับ เป็นเด็กเก้าขวบที่เก่งดีนะ แล้วก็ที่ผมยอมโอนคืนเนี่ยเป็นแบบเอออย่างที่บอกไปว่าเงินมันไม่ได้สะอาดเท่าไหร่ที่ได้มานะครับ เป็นเงินของแม่น้องนะครับ ก็เข้าใจฝ่ายนั้นนะครับ แล้วฝ่ายนั้นเขาก็เข้าใจฝ่ายเราด้วยนะครับ ก็ได้มีการไกล่เกลี่ยกันกันตกลงไปที่ สองหมื่น บาทนะครับ ก็คืนไปเรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นเรื่องราวที่ เป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตผมที่ทำงานมาแล้วเจอเหตุการณ์นี้นะครับ ก็จะ จดจำไว้แล้วก็จะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ จะป้องกันแล้วก็จะพยายามเตือนคนดูตลอดนะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับ จะได้ให้คนอื่นได้รับชมต่อนะครับ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งเลย <sighs> ขอบคุณครับ